สวัสดีครับ นี่น้องปุ๊กกี้นะครับ ปุ๊กกี้อายุ 10 ขวบนะครับ หรือก็ 10 ปีครับ ควาญช้างเขาชื่อพี่อ้วนนะฮะ ตอนนี้เขากำลังเอาช้างไปมาล่ามไว้ที่ป่านะครับ น้องปุ๊กกี้เขาท้องได้ 9 เดือนแล้วนะครับ ฮะ ตอนนี้ผมอยู่หลังเก่านะครับ ตอนนี้พี่ควาญเขากำลังมาล่ามไว้ที่ป่า เพราะว่าตอนกลางคืนเอาไปไว้ที่บ้านนะครับ ปุ๊กกี้ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงอยู่ในเสียง สวัสดีค่ะ ค่ะหน่อย สวัสดีนะครับ เออ นี่ไงครับ เขาน่ารักมากเลย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เสียงหน่อย เสียง เสียง เสียงหน่อย
เขาท้องได้ 9 เดือนแล้วนะครับ
เสียง สวัสดีจ้า สวัสดี สวย เสียง เสียง
เดี๋ยวเอามาล่ามไว้ในป่า แล้วก็เดี๋ยวพี่ควาญเขาจะเอาอาหารให้ช้างนะครับ อาหารก็จะเป็นมี โอ้ มันมองไม่เห็นนะ <laughs> ขอโทษทีครับ คือจะมีอ้อยแล้วก็สับปะรดนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยให้เขากินนะครับ เพื่อบำรุงลูกเขาในท้อง ตอนนี้พี่ควาญเขากำลังจะไปเอาต้นกล้วยให้ช้างอยู่ครับ ให้น้องปุ๊กกี้ เพราะน้องปุ๊กกี้เขาท้อง 9 เดือน แล้วก็เขาต้องการอาหารเยอะมาก วันหนึ่งเขาก็น่าจะกินประมาณสัก100 กิโลครับ
มาเสียงหน่อยเลยมาเสียงมา เสียงหน่อยเสียงหน่อย
เนี่ยพี่ควาน
มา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 
เขา
มามามา
เอาต้นกล้วยมาให้แล้วครับ
มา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  มา มา
เขาเรียกน้องปุ๊กกี้มาเพื่อจะกินต้นกล้วย
มาเสียงหน่อยเร็ว
เพราะมันเป็นอาหารที่ว่าบำรุง
เสียง เร็ว
ชั้นดีเลยครับ นี่พี่พันธุ์กับ เขาตัดต้นกล้วยให้ช้างให้น้องปุ๊กกี้กินครับ แต่ช้างวันหนึ่งเขากินวันละ100 กิโลครับ โอ้โห กินดังกวบกวบเลย อร่อยมาก เพราะว่าเขาต้องบำรุง ลูกในท้องเขาด้วยครับ อายุน่า10 ปีเนาะ อายุละ
20 ปี
ครับน้องปุ๊กกี้เขาอายุ10 ปีครับ แล้วเขาค่อนข้างจะกินเยอะ วันหนึ่งต้องไปตัดอ้อยบ้างไปตัดต้นกล้วยบ้างแล้วก็ อะไรนะ ไปเอาสับปะรดให้เขากิน ด้วยครับ วันหนึ่งเขาต้องกินวันละ100 กิโลครับ แต่ตอนนี้เขากินอย่างอร่อยมากเลยครับ พี่ควานให้ อ้อยด้วย แล้วก็ให้ต้นกล้วย อีกสักพักเขาก็จะไปเอาสับปะรดมาให้ด้วยครับ โอ้วันนี้น้องปุ๊กกี้กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลย กินแบบ สุดยอด ถามว่าผมหิวไหม เห็นน้องปุ๊กกี้กินแล้วผมก็หิวเหมือนกัน <laughs> แต่ผมกินอ้อยไม่เป็น กินไม่เป็นเหมือนเขา เห็นเขากินแล้วก็ภูมิใจ เขากินแบบอร่อยอร่อยมากเลย เนี่ย พี่ควานชื่อพี่อ้วนนะครับ เขาเป็นควานของน้องปุ๊กกี้ เขากินอร่อยมากเลย นี่ครับพี่อ้วนครับ แล้วก็น้องปุ๊กกี้พอท้องได้9 เดือนนะครับ เราต้องบำรุงให้เขาแบบว่ามีลูกอยู่ในท้องนะครับ ส่วนมากเขาจะชอบกล้วยมากกว่าครับ มีกล้วยถ้าว่ามีแบบเป็นกล้วยด้วยก็ดีครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรที่แบบ ถ้ามีกล้วยอ่ะมันจะดีครับ มันจะดีคือมันจะเป็นบำรุงลูกในท้องของเขาด้วยน้องปุ๊กกี้ครับ เพราะน้องปุ๊กกี้เขาท้องได้9 เดือนแล้วเขาต้องการอาหารเยอะ เลยกว่า100 กิโลครับ แล้วก็มีแบบผลไม้อย่างนี้ครับ มีผลไม้อย่างเช่นแตงโม แล้วก็กล้วยน้ำว้าอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าน้องปุ๊กกี้นี่เขาจะกินเกินกว่า100 กิโล เพราะว่ามันยังไงมันคือเขาท้องอยู่ด้วยครับ
คิดว่าที่
นะเราต้องบำรุงเขาด้วยครับพี่ควานชื่อพี่อ้วนนะครับ เขาอยู่กับน้องปุ๊กกี้ ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เขาอายุ มองกลัว นี่ปุ๊กกี้ นี่ก็บอกฮะ ประมาณเขาอายุ6 ปีครับ นี่ไงครับ พี่อ้วนครับ เขาดูแลตลอด แต่ว่าทำไงได้มันไม่มีอาหารให้เขากินนะครับ คือมันกว่าจะหาอาหารให้เขากินได้อะมันทรมานมากครับ แต่เขารักพี่อ้วนมากเลยครับ เขารักควาญผมมาก วันหนึ่งเขาต้องหาอาหารให้เขาประมาณ ถ้าไปเอาอ้อยก็ประมาณตันหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาจะชอบแบบกินกล้วย กินแตงโม กินแตงกวา พวกนี้ครับ ต้นกล้วยก็ได้ครับ เนี่ยตอนนี้เขามีความสุขมากเลย เขาได้กินต้นกล้วย แล้วก็ได้กินอ้อย ได้กินสับปะรด ต้นสับปะรดครับ แต่ส่วนมากเขาชอบต้นกล้วยครับ เพราะมันอร่อยที่สุดสำหรับเขานะครับ สำหรับน้องปุ๊กกี้ครับ